เคยอยู่ใกล้ๆใครแล้วก็ยิ่งอยู่ใกล้เขาเรายิ่งรู้สึกแย่บ้างมีไหมคะ ซึ่งการที่เราโดนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจากคนรอบข้างเรา อาจจะเป็นคนรักเราคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนในที่ทำงานเรา ซึ่งคำว่า gaslighting เนี่ยเป็นคำแบบสำคัญมากนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยถูกยกให้เป็นคำแห่งปีนะคะในเว็บไซต์ Merriam-Webster แล้วก็การค้นหาความหมายของคำนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แปลว่ามีคนที่เริ่มเข้าใจคำนี้ แล้วก็มีคนที่อยู่ในภาวะแบบนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้เวลาเราฟังคำว่า gaslighting เนี่ยก็ศัพท์มันก็ดูแปลกเนาะ มันแปลว่าอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของ gaslighting ก็คือการปั่นหัวนะคะ หรือว่าการพยายามเขาเรียกว่า manipulate นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คำว่า manipulate เนี่ยมันก็เป็นไปในทางที่ไม่ดีแล้วแหละ ก็คือการพยายามจะครอบงำอีกฝ่ายนะคะ การพยายามจะมีอำนาจเหนืออีกฝ่ายหนึ่งโดยการที่ทำให้เขาเนี่ยเสียเซลล์ลงไปเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเรามีคนรักนะคะ คือคนที่เป็นทำเรื่อง gaslighting เนี่ยเราเรียกเขาว่า gaslighter นะคะ เอ่อ คนที่โดนก็คือ victim ก็คือเหยื่อเนาะ สมมติว่าเรามีคนรักนะคะ คนรักที่เป็น gaslighting จะเป็นยังไง เช่น เอ่อ เขาอาจจะเวลาทะเลาะกันนะคะ เขาอาจจะพูดคำพูดประมาณว่าเธออะคิดมากเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือสมมติเราสงสัยว่าเอ๊ะเขากำลังมีกิ๊ก แล้วเราไปดูโทรศัพท์เขา เขาก็จะโทษเราว่านี่ไง ก็เป็นเพราะว่าเธอมาดูโทรศัพท์เราเนี่ย เราก็เลยต้องไปมีคนอื่นนะคะ หรือเขาอาจจะหาว่าเรานิสัยไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า เอ่อ สมมติเขาโกหกนะคะ แทนที่จะทะเลาะกันแบบตรงไปตรงมา เขาอาจจะพยายามเฉยไฉนะคะ หรืออาจจะพยายามเบี่ยงเบนประเด็น หรือเวลาโกหกก็โกหกซึ่งซึ่งหน้า ทำให้เราสับสนไปหมดนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของคนรักที่เป็น gaslighting นะคะ ทีเนี้ยคำว่า gaslighting เนี่ยมันก็มีที่มานะคะ จริงๆแล้วมันมีภาพยนตร์ด้วย เผื่อใครอยากจะลองไปหาดูนะคะ ประมาณช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เนี่ย มันมีหนังเรื่องนึงชื่อว่า Gaslight นะคะ Gaslight เนี่ยเป็นเรื่องราวของสามีที่อยากจะฮุบสมบัติภรรยานะคะ ก็เลยต้องการจะแบบปั่นหัวหลอกลวงให้ภรรยาเนี่ยเชื่อว่าเธอมีอาการทางจิต จิตใจไม่ปกติอะไรแบบนี้ เช่นนะคะ เช่น สามีเนี่ยก็ไปหรี่ไฟลง แล้วก็ทำให้ไฟมันกระพริบกระพริบ พอภรรยาถามว่า อ้าวทำไมไฟมันกระพริบล่ะ ก็จะพูดเลยทำนองว่า เอ้ย เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก อันนี้คือตัวอย่างของ gaslighting อาจจะพอนึกภาพออกนะคะ ทีเนี้ยในชีวิตประจำวันเรา เราก็อาจจะเคยเจอแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ย้ำนะคะ gaslighting เนี่ยมันเป็นการควบคุมทางจิตใจนะคะ เราเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น psychological manipulation ก็คือการพยายามจะควบคุมคนอื่นนะคะ ทางจิตใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการพยายามจะทำร้ายร่างกาย ตบตีนะคะ แต่เป็นการทำร้ายกันในเชิงของจิตใจมากกว่านะคะ ซึ่งคนโดนจะเป็นยังไงนะคะ คนที่โดนเนี่ย ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ทำเรื่องนี้บ่อยๆนะคะ เราจะมีแนวโน้มที่จะเสียเซลล์ไปเรื่อยๆ เอ่อ ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนักจิตวิทยาก็จะบอกเอาไว้บอกว่าคุณอย่าคิดว่าการที่คุณเป็นคนฉลาดคุณจะไม่เจอภาวะนี้นะคะ คนฉลาดเนี่ยก็โดนปั่นหัวได้เพราะอะไร เพราะว่าการโดน gaslighting เนี่ยมักจะมาจากคนที่เรารักและไว้ใจ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนบางคนเนี่ยถึงได้อยู่ใน relationship ที่แย่มากๆ สัญญาณที่เราจะเช็คตัวเองได้ว่าเรากำลังเจอภาวะนี้ไหมนะคะ เช่น ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องเป็นคนแบบขอโทษตลอดเวลานะคะ เหมือนรู้สึกว่าเราเป็นคนแบบผิดตลอดเวลานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นความผิดของเรานะคะ หรือเอ่อมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าเราขาดความสามารถ รู้สึกว่าเราทำอะไรก็ผิดนะคะ แล้วก็เริ่มมีความแบบเอ่อวิตกกังวลนะคะ เริ่มแบบวิตกจริต เริ่มหวาดกลัวนะคะ นานเข้าก็จะเริ่มสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็จะเริ่มแบบเหมือนผิดหวังในตัวเองเนาะ แล้วก็เริ่มกลัวว่าเฮ้ยคนอื่นจะผิดหวังกับเราไหมนะคะ จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยไม่ใช่เรื่องเล็กและไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าการที่คุณอยู่ใกล้คนที่ทำสิ่งนี้เนี่ยคุณควรที่จะเอ่อรู้เท่าทันนะคะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ถามว่าแล้วคนที่เป็น gaslighting ควรจะสงสัยว่าเออแล้วเขาทำทำไมเนาะ มันมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องทำแบบนี้นะคะ ก็เอ่อต้องบอกว่ามันก็มีได้หลากหลายเหตุผลนะคะ เช่นอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่ผ่านมาของเขา อาจจะเกิดจากปมในใจบางอย่างของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยต้องยกตัวเองให้สูงขึ้นแล้วก็กดเราให้ต่ำลงนะคะ อาจจะเกิดจากการพยายามที่จะมีอำนาจในการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้วิธีที่ตรงไปตรงมานะ แต่ว่าเลือกใช้วิธีแบบนี้นะคะ ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้แล้วนะคะ คุณควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักหรือเป็นแฟนนะคะ ทิปแนะนำเลยค่ะว่าเลิกนะคะ เลิกจริงๆค่ะ ต้องเลิก เพราะว่าถ้าคุณไม่เลิกเนี่ยคุณรู้ได้เลยว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับคนที่หลอกลวงนะคะ แล้วใช้ชีวิตไม่ใช่คนที่หลอกลวงธรรมดานะคะ แต่เป็นการหลอกลวงที่ต้องการทำร้ายและทำลายอีกฝ่ายด้วย เพราะว่า gaslighting เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการที่แย่สุดละ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำกับคนอีกคนหนึ่งได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยออกห่างซะนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงาน เป็นไปได้นะคะ ก็พยายามไม่อยู่ในซีนเดียวกันนะคะ หรือไม่ยุ่งกันยุ่งกันให้น้อยที่สุดมากๆนะคะ อันที่สองก็คือว่าอย่าตกหลุมพรางนะคะ อะไรก็ตามที่คุณสามารถจะเก็บเป็นหลักฐานได้นะ คนเป็น gaslighting เนี่ยบางครั้งเขาอาจจะปั่นหัวคุณด้วยการเช่น วันนี้สั่งงานอย่างหนึ่งนะคะ หรือพูดอย่างหนึ่ง วันรุ่งขึ้นพูดอีกอย่างหนึ่ง แล้วพอเราถามเขาว่า อ้าว เมื่อวานพี่พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เขาจะตอบเราหน้าตาเฉยมาเลย ไม่ เขาไม่ได้พูดอ่ะ อ้าว จำผิดหรือเปล่า เข้าใจอะไรผิดไหมนะคะ เราก็ยิ่งเสียเซลล์ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะต้องมีหลักฐานค่ะ เช่น อัดเสียงหรือจดนะคะ แล้วก็ต้องมีการยืนยันทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ก็คือการหา proof หรือหาหลักฐานนั่นเองนะคะ อันต่อมาค่ะก็คือว่าลองหาความคิดเห็นจากคนรอบๆข้างด้วยเพื่อ confirm และยืนยันนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ย gaslighting มันเป็นเรื่องแค่ระหว่างเรากับคนคนนั้นใช่ไหม แต่ว่าคนรอบตัวเราเนี่ยเขาอาจจะสามารถช่วยยืนยันความจริงบางอย่างให้เราได้ อันนี้ก็อาจจะช่วยเราได้นะคะ ที่สำคัญมากๆก็คือตั้งสตินะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณอยู่ในภาวะนี้เนี่ยคุณกำลังอยู่ในภาวะของการที่มีใครบางคนพยายามที่จะทำร้ายและทำลายเรา เพราะฉะนั้นต้องอย่ายอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ แล้วมีวิธีการที่จะรับมือหรือว่าเอาตัวรอดอย่างไรก็ยังไงคอมเมนต์มาทิ้งท้ายให้ทิปฟังได้ด้วยค่ะ